สอนใช้งาน Gemini บน Google Chrome ให้เพื่อนๆเปิด Google Chrome บนคอมพิวเตอร์ คลิกตรงตาราง เก้า จุด คลิกไปที่ Gemini คลิกแชทกับ Gemini ในหน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ ให้เราทำการสกรอลงมา แล้วคลิกใช้ Gemini ขีดถูกในช่องแล้วคลิกต่อไป จะเข้ามาสู่ในหน้าการแชท เราก็ทำการพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลย ตัวอย่างเช่น ผมขอไอเดียการทำร้านกาแฟ รอสักครู่ Gemini ก็จะทำการประมวลผลไอเดียร้านกาแฟมาให้เรานะครับ เพื่อนๆลองไปใช้งานกันดูนะครับ